ในเรื่องของบรรเทาสาธารณภัย นะครับ สิ่งสำคัญก็คือว่า เมื่อประชาชนเดือดร้อนก็ถือว่าประเทศชาติเดือดร้อนนะครับ เรา ในฐานะ ผู้ที่รับผิดชอบ ทางขาด บ้านเรือนพังทลาย นะครับ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือเนี่ยเราก็ต้องพร้อม ที่จะในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ รวมทั้งถนนลื่นนะครับ เมื่อเกิด ฝนตกขึ้นมา มันก็จะมีอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง นะครับ ก็ฝากพวกเราได้เตรียมการให้ดี นะครับ สุดท้ายนี้
ไอ้
เครื่องตัดทาง
เครื่องตัดทาง
ครับ
มันใช้ระบบไฮดรอลิก มันมีน้ำมันไฮดรอลิกแล้วก็ติดเครื่อง
ครับ
ให้กำลัง
มีของ มีกี่เครื่อง
พอตอนนี้เราวางกำลังไว้ที่ปลายเครื่องหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อำเภอเมืองแล้วก็ชวด
อืมอืม อืม ก็คือมีทีมเราดำได้ครับเฉพาะได้อยู่แล้วใช่ไหมฝึกมาแล้วใช่ไหม เป็นแบบสกูบ้า ฮะ อืม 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 ก็คือมีทีมเราดำได้ ครับเฉพาะได้อยู่แล้วใช่ไหมฝึกมาแล้ว
เอาพี่รอดครับซ้ายทับขวาขวาทับซ้าย ไม่ถูก ไม่ถูกไม่ถูกอันนี้ไม่ถูกไม่แก้ใหม่ ไม่ถูก แบบนี้ครับแบบนี้ หันออกด้านนอกครับหันออกด้านนอกนี่นะ ไอ้ที่มีล็อกไอ้ตัวใหญ่ๆนั้นมีล็อกอยู่คลายล็อกก่อน นะครับหันด้านนอกเสร็จแล้ววิธีการกันละ ใครเสิร์ฟอ่ะ เนี่ยขึ้นนะครับไปเรื่อย นะ ครับต่อไปจะให้เข้าข้างหลังก่อน ไอ้เข้าข้างหน้านะฮะ เข้าข้างหน้านะ จะต้องนั่งแบบนี้ก่อน ข้างหลังนี่ฝั่งนู้นฝั่งข้างหน้าข้างนี้ได้ไหม ข้างหน้าข้างไหน
ซ้ายขวา
ข้างขวา ข้างหน้าขวา นี่นะครับ นะพร้อมนะเวลาพร้อมจะออกทั้งสองฝั่งนะครับ พอพร้อมเนี่ยพอจ้ำ ปล่อยมือกับปล่อยแล้วก็โดดลงมาเลยนะ ที่จริงต้องเหยียบข้างล่างเนี่ยแต่วันนี้ไม่ได้ถอดนะครับเอาพร้อมนะ1 2ไป เอาไปเรื่อยไปจนสุดเลย เอาคนต่อไปมา